เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปไหนวะ เราจะไป อุ้ยขอโทษรถข้างล่างด้วยนะครับ ที่เบรกกระทันหันไม่ได้ตั้งใจ อุ้ยมีคนลอยด้วย โคมหรือเปล่า นี่มันเชียงใหม่ปะ มีโคมลอยด้วย ร้านเสื้อผ้าคนเยอะจัง เปลี่ยนเป็นลุคใหม่บ้างดีกว่า เผื่อจะมีลุคที่ถูกใจ ผู้ชายจะได้ลุคเรา อืมแป๊บนึงนะ ออกยังไงอะ อุ้ยขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ
ช่วยด้วยค่ะฟันฟันคุณน้าหนูหายไปซี่นึงค่ะพี่ชาย
ไม่ได้ตั้งใจขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยชุดนักเรียน เป็นนักเรียนนี่ว่า เปลี่ยนหมวกได้หมวกหมวกหมวก ไม่มีสีเขียวว่าสีน้ำตาลก็โอเค น้ำตาลหรือสีอะไรเข้าอ่ะสีขาวไง บ้านจริทิลิน โอเค
ผมว่าคนเนี้ยดูมีตังค์เอาพูดตรง
ไม่มีครับ ผมไม่มีครับ
ไม่กล้าเข้าไปทักแบบคนเป็นกลุ่มอ่ะ เข้ามาเยอะแล้วถ้าเราโดนลุมล่ะ ลันตึงกระทืบแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียใจเสียใจ
ฮัลโหลครับพี่
ครับว่าไงครับ
ผมผมผมดูจากของโง่เฮงพี่ละพี่อะรวยผมขอตังค์ได้ไหม
ฮะไม่รวยครับ เราหายังเรายังหาตังค์ไม่เป็นเลยเราเป็น
ใช่ไหม
ใช่ พี่ก็ไม่มีตังค์เหมือนกันเหรอ
โอเค
เอามาหลอกขอเงินใช่ไหมเนี่ย
นี่หลอกขอครับอันนี้มาขอกันซึ่งซึ่งหน้านะหน้า face to face นะ
อ๋อเหรอ อ่าโอเคครับไม่มีใครครับ
โอเค
ตรงๆเหมือนกันครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรไหนชื่ออะไร
ชื่อมอคค่าครับ
มอคค่าทริโอใช่ไหม
มอคค่าอิเนะครับ
โอเค
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อแบ็คครับ
แบ็ค
สมิธ
แบ็คสมิธ
ใช่
ชื่อคุณคุณจัง
เดี๋ยวปะล่ะ
ไม่อ่ะ
ผมพูดตรงๆเลย
ว่า
ไปฟาร์มกันด้วย
ฮะ ไปฟาร์ม
ใช่
เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปฟาร์มมาดิเรา
แล้วพี่จะไปไหน
จะไป make friend ไปทั่วฮะหาคนคุยใช่ใช่
โอเคครับ
ใช่
โอเคพี่เจอกันครับงั้นอ่ะผมก็จะไปหา make friend เหมือนกันไม่รู้จะมีเพื่อนหรือเปล่า
มีดีเนี่ยเราคนแรกเลยเนี่ยเรารู้จักเราก็ได้ใช่ใช่ใช่ make friend กันไปเลยเลยปะล่ะขอ contact หน่อย
ได้ได้ ผมขอดูเบอร์ก่อนนะ ห้าสี่สามห้าแปดหนึ่งครับผมมอคค่าทีโอ
พี่มาทำอะไรคนเดียวครับนี่
ผมมาหาแบบว่าแบบว่าหาเพื่อนนะครับ ชิวๆอ่ะ
ออกมาหาที่นี่เหรอฮะ
ใช่ไม่ใช่มาหาพี่อ่ะเดี๋ยวผม make friend คนหนึ่งก่อนพี่เดี๋ยวผมมา
ได้เลยครับ
ฮัลโหลครับพี่ครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
น่ากลัวปนตังปนละหนึ่งน่ากลัวจัง <laughs> ปนตังไม่ไปละ
เอ้ยมากูเล่นมา
ฉันเห็นอะไรน่ะ
อะไรเนี่ยดี
แต่ถ้า
หาคู่ทั่ว Boom and What แปดสองเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ไม่จากจากหมื่นห้าหรือหมื่นสองไงแบบ
แปดสองเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเอ้ยน่าสนใจมา
กูดิกูมากูกูดิ
โอ้ เหมือนมันโดนป่วยครับ
มีตังค์ปะวะ
ผลไวๆเลยนะ
อุ้ยเราขอโทษเราไม่ตั้งใจ
ตุ้ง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 
ขอชื่ออายุสเปคที่ได้
เออเอาไหม เดี๋ยวผมเป็นผู้จัดการเอง
มอคค่าอีเนะ
ค่าสมัครเราตัดราคาเลยส่งคำราคาเลย
สเปคที่อยากได้ อยากได้ผู้ชาย อบอุ่น
แต่ยากนะพี่ถ้าพี่จะสู้กับบริษัท
ดูแล เราได้
พี่เห็นอาเปาไหมอา
ฮ่าฮ่าชวนคุยเก่ง
ฉาชีพ
ฮะ
นี่แน่
พี่น่ามิฉาชีพ
เออเนี่ยพี่ตีเคลียร์หน่อยดิพี่จะอะไรจัดหาคู่
ขับรถเป็นด้วย
หา
คนละสามหมื่นอะไร
อันนี้
คู่
ไม่รู้
สำคัญครับ
หาก็ไม่ได้อ่ะคิดสามหมื่น
ใครเป็นผู้ชายอบอุ่นดูแลเราได้ตลกฮาฮาชวนคุยเก่งขับรถเป็นด้วย
ไม่พี่อ่ะผมเล่าให้ฟังนะเมื่อวานผมลองไปอ่ะ
มีไหม
ไม่ได้คู่ด้วยไม่ได้คู่ด้วย
อ่ะเดี๋ยว
ตรงนี้มีไหม
ไม่ได้ด้วย
ก็ดูพี่ดิ
<laughs> ตรงนี้เองเหรอ
แล้วเขาก็ไปหารู้ว่าไปหาเรื่องเขาใครเขาจะชอบ
เอา เสียงพี่มันเป็นงี้เสียงพี่มันเลื้อนเสียงพี่มันไม่ได้หลอก
เขาถามว่ามี
แต่ศาสตร์จันหาคู่ด้วยเหรอ
ถามพี่อ่ะ
ใช่ อันนี้เราคอยมารับอยู่เหรอครับ
เรียกมีตังค์เปล่าพี่
เราพี่สาวมาค่ะ
ทำไมอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
โอเคครับหมาล่ายังอร่อยขนาดนี้แล้วหมาเด็กอร่อยขนาดไหน
สนุก
พี่ต้องเอามั่งแล้วมั้งอ่ะได้ดิ เดี๋ยวมอกห้าแงบน่ารักมากมากมักจากโดนลักมอกจากโดนลัก ไปดีกว่า ไปหลบตรงหลบตีน <laughs> เผื่อได้ตีนกลับมา เอ้ย อยากได้คนขับรถครับ ไปแลนด์ชมพูดีกว่าเผื่อมีคนอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่รอใครครับ
รอน้องครับ
น้องกำลังมาเหรอครับ
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีครับ
บีเหรอครับ
ใช่ครับ
เราชื่อมอคค่ายินดีที่ได้รู้จักนะครับ น้องรับไปฟาร์มเหรอฮะ
อ๋อ
หรือจะไปไหน
ก็ รอรอเจอน้องเนี่ยแหละครับน้องยังฟังไม่เสร็จครับ
เหงาไหมฮะ
นิดหน่อยครับ
ให้เราอยู่เป็นเพื่อนไหม
อะไรนะครับ
ให้เราอยู่เป็นเพื่อนไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอ
ใช่ครับ <laughs>
ใจร้ายจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องผมมาผมก็ผมก็ไปแล้ว
โอเคครับ งั้นเราไปกันละกันเจอกันครับ
ครับ ครับเจอกันครับ
ต้องการคนดูแล อ๋อ นั่นมันข้อมูลที่เป็นสเปคนี่นะ เอาเป็นข้อมูลส่วนตัวเราใช่ปะ เซลฟี่หน้าด้วย ยาฮู จะมีแฟนแล้ว ก็กลับมาแลนด์เขียวเหมือนเดิม ตำแหน่งมันต้องเป๊ะๆเอาตรงนี้ อาโยสวัสดีนะ
พี่นะหมามี ที่เขาต้องการผู้ชายแล้วก็ขับรถเก่ง
เจ๊เจ๊
เห็นไหมคะ อายุสิบสี่ใช่ไหม
เจ๊เนี่ยอายุสิบสี่หนับเองนะ
เราชื่อมอสโทใช่ไหม
และชื่อมอคค่า
เออมอสท่าเห็นไหม มามี มาแล้วนี่ไงมามีบอกให้เรียกเขามานี่
โถ ไอ้โถท็อปไอ้โถ โถดิโถ
ครับ
มามีเขาต้องการคนขับรถเก่ง
ไม่ไกลละบึง
ผู้ชายนี่
ใจใจ คนไหนแล้วฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับผม
นี่ค่ะ
ผมฟ้าเหรอ
ค่ะผมฟ้าเลย
ข้าจะดูแลเราได้ใช่ไหม
เกล
โอ้ดูแลได้ดีเลยแหละ
ขอดูบัตรนะครับ
แต่ว่าเขาแบบว่าขอดูบัตรก่อนค่ะ
ขอดูบัตรเหรอ
ใช่ค่ะขอดูหน่อยค่ะ
เอาก็มีบอกว่าอยากให้เจอนี่ไงหนูก็ให้เจอแล้ว
ตรงสเปคเลยใช่ไหม
อืม
ไม่ให้เขาเด็กไปมีรับไม่ได้
อ่า
อ๋อ
เอา
ไม่เป็นไรค่ะ
ลงสวย
นะครับ
เดี๋ยวเราจะจัดหาคู่ให้คุณ
ใช่ใช่ผมผมอายุยี่
ให้ตรงตามสเปคเลยหกขวบได้ไหมคะ
ผมอายุยี่ ยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะผมยี่สิบเจ็ดแล้ว
ฮะเอาหกขวบเลยเหรอ่ะหกขวบนี่ใครฮะ
ถ้าเป็นหกขวบเป็นเด็กผู้ชายได้ไหมนะ
ได้นะได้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 ขอแค่เป็นเพื่อนที่คุยได้
โอเค มันมีอยู่คนนึงนะลุงลุง แป๊บนึงนะ
โอเคครับ <laughs> ได้เด็กมาแทนเหรอ <laughs> อ่ะลองดูเผื่อแบบ
จะได้ครับผมอายุเยอะ
ได้ไง
อ๋อแต่แต่
ไม่เสียหาย ถามนิดนึงฮะอันนี้ปกติเวลาแบบหาคนอะไรเงี้ยหาคนในสังกัดของตัวเองใช่ไหมฮะ
เราหาทั่วบูมวอสเลยค่ะ
connection ทั่วประเทศ
แป๊บนึงนะนะ
ยัง โอเคนะ
เอ็งชื่ออะไรอ่ะพ่อหนุ่ม
หนูชื่อมอคค่านะ
ข้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงอยากมีแฟนอ่ะ
หนูก็ไม่ค่อยแบบพัฒนาความสัมพันธ์เป็นมีแฟนหรอกหนูแค่แบบอยากมีคนคุยก่อนอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ถ้ามันโอเคก็ค่อยต่อยอดไป
ลุงหนูงงแล้ว
อะไรนะลูก
หนูงงแล้วตอนนี้
หนูงงแล้วนี่แหละ จะทำธุรกิจมันก็ต้องอย่างนั้นแหละลูก จะได้เติบโตเนาะ
สวัสดีนะ
ยังไงล่ะ
พี่หรือเปล่าที่แบบว่าอยากให้หลาน หกขวบอ่ะไม่ใช่หรอ อ๋อโอเคนะน่าจะโทรผิด
เรียบร้อยงง
ลุงหนูเบอร์เยอะไปหมดจนหนูงงแล้วสวัสดีนะ พี่ที่มีหลานอายุหกขวบอยากมีแฟนใช่ไหมนะ อ๋อหลานไม่อยู่ใช่ไหมคะ แต่หลานอยากมีแฟนเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ และอยากมีแฟนเป็น อ๋อ โอเคนะพี่เขาบอกว่าหลานยังไม่มาเดี๋ยวต้องคุยกับหลานอีกทีนึงว่าเขาชอบแบบไหนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อไปนะพี่มอคโค
ได้อะมอคค่านะ
มอคค่าลูก
โอเคพี่มอสค่ะ
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะครับ
หนูชื่อมิเดลนะ
ไม่เจออายุเท่าไหร่นะ
หนูอายุสิบห้า
วิสิบห้าก็หางานทำแล้วล่ะเนี่ย จับตั้งบริษัทเอง
หลานผมหลานผม หลานผมเป็นคนขยันครับ
ทำงานคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่มีทีมงานเลยเหรอหรือเพิ่งเริ่มต้น
ไม่มี เพิ่งเริ่ม เพิ่งเเมงน่าจะล่มแล้ว
พี่มิเกลมันหายากมากๆเลยใช่ไหม
ปิดบริษัทแล้ว
มันหายากเร็วปิดบริษัทแล้ว
ฮะ
ไม่ทำแล้ว
ฟัง
ผมหงุดหงิดแล้ว ไปหนูไปฟัง
ปิดละไปอย่างอื่นดีกว่าไปดูเราไปทำอย่างอื่นดีกว่า
โอเคเดี๋ยวขอไปกันนะ
พี่แหม่มด้วยเหรอ
เจอกันนม
เจอกันยะฟาร์มก็ได้
แม็กสมัยพี่ป่ะพี่แบม
จะเต้นออกไปเนี่ย
ตายจริง
เอ้าเอ้าเอ้า
แม่ จะคิดดู เอามา รีรีรีเมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้น
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรนะเอาใหม่นะเอาใหม่
อะไรขึ้นคะเมื่อกี้ นักร้องนำ